เดี๋ยวกูก็กินไวน์สักขวดมึงอิจฉาดิหาพวกมึงอะดูไม่หน้าตาไม่น่ามีเงินซื้อไวน์กิน นะเดี๋ยวกูกินไวน์สบายเดี๋ยวกูก็ฟังเพลง นะเดี๋ยวมีพรรคพวกกูนักร้องมาร้องกีตาร์กูฟัง นะ กูไม่เครียดหรอกมีแต่มึงนะไอ้ควายที่มาด่ากูเนี่ยเครียด นะพวกมึงนี่ส่วนใหญ่เป็นพวกมีปมด้อย นะเป็นพวกมีปมด้อยตังค์ไม่มีหรอกกูดูแล้วดูทางเนี่ยหน้าตาแม่งดูจนๆนะ กูไม่เครียดหรอกมีแต่มึงนะไอ้ควายที่มาด่ากูเนี่ยเครียด นะพวกมึงนี่ส่วนใหญ่เป็นพวกมีปมด้อย นะเป็นพวกมีปมด้อยตังค์ไม่มีหรอกกูดูแล้วดูทางเนี่ยหน้าตาแม่งดูจนๆนะ กูไม่เครียดหรอกมีแต่มึงนะไอ้ควายที่มาด่ากูเนี่ยเครียด นะพวกมึงนี่ส่วนใหญ่เป็นพวกมีปมด้อย นะเป็นพวกมีปมด้อยตังค์ไม่มีหรอกกูดูแล้วดูทางเนี่ยหน้าตาแม่งดูจนๆเดี๋ยวกูก็กินไวน์สักขวดมึงอิจฉาดิหาพวกมึงอะดูไม่หน้าตาไม่น่ามีเงินซื้อไวน์กิน นะเดี๋ยวกูกินไวน์สบายเดี๋ยวกูก็ฟังเพลง นะเดี๋ยวมีพรรคพวกกูนักร้องมาร้องกีตาร์กูฟัง นะ กูไม่เครียดหรอกมีแต่มึงนะไอ้ควายที่มาด่ากูเนี่ยเครียด นะพวกมึงนี่ส่วนใหญ่เป็นพวกมีปมด้อย นะเป็นพวกมีปมด้อยตังค์ไม่มีหรอกกูดูแล้วดูทางเนี่ยหน้าตาแม่งดูจนๆเดี๋ยวกูก็กินไวน์สักขวดมึงอิจฉาดิหาพวกมึงอะดูไม่หน้าตาไม่น่ามีเงินซื้อไวน์กิน นะเดี๋ยวกูกินไวน์สบายเดี๋ยวกูก็ฟังเพลง นะเดี๋ยวมีพรรคพวกกูนักร้องมาร้องกีตาร์กูฟังต้องทนายคลายทุกข์จุกรู จุกรูไม่เคยแคร์ดูดิไอ้พวกหน้าด้านนี่ไล่ไปไม่ไปดูไล่แม่งไปจะต้องทำพิธีสาปแช่งให้มันตกนรกหมกไหมเชิญพวกไอ้หมอปลาหมอผีมาช่วยสาปแช่ง แล้วกูก็จุกรู จุกรู แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาในขณะที่กูฟัง
ฉันเป็นคนบ้าเขาว่าสติ
นะ กูไม่เครียดหรอกมีแต่มึงนะไอ้ควายที่มาด่ากูเนี่ยเครียด่
ไม ดี
นะพวกมึงนี่ส่วนใหญ่เป็นพวกมีปมด้อย
ไม่ใช่คนไม่ดีฉันมีสติ
นะเป็นพวกมีปมด้อยตังค์ไม่มีหรอกกูดูแล้วดูทางเนี่ย
ให้ดี ฉันเป็นคนบ้าเขาว่าบ้ากันทั้งซอยฉันมีสติบอดีฉันเป็นคนบ้า
หน้าตาแม่งดูจน